แล้วก็ผัดต่อครับ โรยไปเลย
Tonkao Smile นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเมนูผัดกะเพราหมูสับสำหรับเมนูผัดกะเพราหมูสับนะครับ ก็น่าจะเป็นเมนูง่ายๆนะครับ ซึ่งหลายๆบ้านเนี่ยน่าจะเคยทำกันบ่อยเลยล่ะ แล้วก็ทานเนี่ยมันอร่อยมากจริงๆ ไปดูกันครับ ตั้งแก๊สนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดแล้วเราก็ใส่ พริกกับกระเทียมที่เราโขลกไว้
ผัดให้ กระเทียมเริ่มสุกนะครับเหลืองๆตอนนี้เริ่มสุกแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
ใช้ไฟกลางๆนะฮะ
แล้วเราก็ใส่ หมูสับ ลงไปผัดเลยครับ
ซีอิ๊วขาวครับ
เติมน้ำอุ่นเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็ผัดต่อครับ โรยไปเลย
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผัดกะเพราหมูสับนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม
เดี๋ยวเราลองชิมกันเลยนะฮะ มันต้องกินคู่กับข้าวสวยอะครับ ตักนี้นะ อร่อยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาเมนูนี้นะครับ ไปลองทำทานกันดูนะครับ อร่อยแน่นอนครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ